ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็มาปล่อยสกุชชี่กันนะ ช่องทางการรับเงินนะคะ มีโอนธนาคาร ไทยพาณิชย์ กสิกร แล้วก็มีรับ wallet นะคะ แล้วก็ร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะ ยังไงรายละเอียดจะขึ้นไว้ให้ตรงหน้าจอนะคะ ค่าส่งลงทะเบียน 30 บาท EMS 50 แล้วก็ปลายทาง 60 บาทนะคะ ของก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูอย่างแรกกันเลยนะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยนะคะ อย่างแรกก็จะเป็นพวกถุงแก้วขนาดต่างๆนะคะ ทุกคน อันนี้จะเป็นไซส์ที่ราคา3ใบ1บาทนะทุกคน เดี๋ยวเราจะแปะราคาไว้ให้ด้านล่างนะคะ ก็จะมี2ขนาดนะ มีเป็น7x9กับ6x12นะคะ ก็จะใส่เป็นพวกนี้ได้นะคะ นี่เลย เป็นแบบพวกที่น่ารักตะมุตะมีแบบเนี้ยคือใส่ได้พอดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขนาดต่อมานะคะจะเป็นแบบนี้นะ นี่จะเป็นแบบ2ใบ1บาทนะคะ ก็จะมีเป็นขนาดแรกนะคะ จะเป็น12x17นะ มันอาจจะดูวุ่นวายนิดนึงนะคะ ก็มันจะใส่เป็นแบบพวกบันแบบนี้ได้นะคะ นี่นะ แล้วก็อันนี้นะคะ9x16ก็ใส่บันได้เหมือนกัน ก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็มีเป็น12x18นะคะ ก็จะใส่บันที่ชิ้นใหญ่ขึ้นมาหน่อย หรือไม่ก็ใส่แบบพวกเนี้ย เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะจะเป็น12x18ก็ใส่ตัวนี้ได้เหมือนกันนะ อันนี้ลองทาบให้ดูแบบคร่าวๆนะคะ อันนี้2ใบ1บาทนะ แล้วก็ขนาดสุดท้ายนะคะ อันนี้จะเป็นแบบนี่ใบละ1บาทนะคะ อย่างแรกเลย ก็จะเป็นตัวนี้สามารถใส่แบบชิ้นใหญ่ประมาณนี้ได้นะคะ แล้วก็บันนะคะ บันชิ้นใหญ่ ก็จะใช้เป็นไซส์นี้นะ นี่เลย อันนี้จะเป็นขนาด5x8นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นขนาดแบบ ขนาดเท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่ใหญ่มากทุกคน ประมาณนี้นะคะ สนใจแบบไหนสามารถทักสอบถามเพิ่มเติมได้นะทุกคน อาจจะดูงงๆนิดนึงนะ อย่างต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่สมูชี่ที่ปล่อยกันบ้างนะคะ อย่างแรกก็จะเป็นพวกสมูชี่จิ๋วๆอย่างนี้ ก็คือแสงมันเข้าทางนี้เยอะทุกคน มันก็เลยแบบอาจจะเห็นไม่ค่อยชัด พวกนี้จะไม่มีตำหนิเลยนะคะ ลายเส้นปี 2019 นะ มีลายเส้นแบบนี้ทั้ง2ชิ้นเลยนะคะ ซาโลนะแม่ ไม่ไก่กาเด้อ นี่นะคะ ราคาเราจะแปะไว้ให้ด้านล่างนะ ชิ้นต่อมานะคะ นี้ก็จะมีเป็นออมเล็ตนะคะ เป็นของ iBoom นะทุกคน ก็มาเริ่มกันที่สีแรกนะคะ นี้จะเป็นจานสีเบจนะคะ นี่นะ ตำหนิประมาณนี้เลยนะคะ เป็นแตกๆนะ ทุกชิ้นนะคะ ไม่ว่าจะตำหนิหรือราคาเนี่ย สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ในไลน์นะ หรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะคะ นี่นะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะคะ จะเป็นจานสีชมพูนะคะ นี่ให้ดูตำหนินะ ของครบนะคะ ชิ้นต่อมานะคะ นี้จะเป็นคิตตี้ในห่วงยางนะคะ นี้จะเป็นสินค้าแบบหลุด QC นะ ก็คือไม่ผ่านมาตรฐานโรงงานนั่นแหละทุกคน ก็เริ่มกันที่ชิ้นแรกนะคะ จะเป็นแบบตำหนิตรงนี้นะ แล้วก็ประมาณนี้นะคะ ลายเส้นปี 2015 นะ คือถ้าใครเอาเดี๋ยวเราจะแถมถุงแก้วไปให้เปลี่ยนนะคะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งอันนี้จะเป็นดำๆนะ ประมาณนี้นะคะตำหนิก็เท่าๆกัน ชิ้นต่อมานะคะนี้จะเป็นส้มของ Hello Kitty นะ ก็ลายเส้นปี 2007 นะคะ ตัวนี้คือแรมากๆเลยนะ นี่นะคะ อันนี้สายยืดได้นะคะ ชิ้นต่อมาตัวนี้จะเป็นเพชรนะคะ เป็นของแบรนด์ Squid Delete นะคะ 2017 นะลายเส้น ตัวนี้ไม่มีตำหนินะคะ แล้วก็ไม่มีแพ็กเกจด้วย เป็นเพชรนะคะ ชิ้นต่อมานะคะนี้จะเป็นภูเขาไฟฟูจิแล้วก็น้องหมีนะคะ ของ iBoom นะ ตำหนิจะประมาณนี้เลยนะคะ ชิ้นต่อมานะคะนี้จะเป็นบันน้องหมาคอกี้นะ ตำหนิก็ประมาณนี้นะคะ เป็นแตกๆตรงลายนะคะนิดหน่อย ชิ้นต่อมาตัวนี้จะเป็นก้นน้องคอกี้นะคะ อันนี้เท่าที่ดูไม่มีตำหนินะ มีของครบนะคะ มีกระดูกด้วยน่ารักมาก เนื้อดีมากเลยนะคะ ต่อมาตัวนี้จะเป็นโพลิบันนะคะ นี่เลย มีลายเส้น Popular ด้วยนะ ไม่มีตำหนินะคะ ชิ้นต่อมานะคะก็จะเป็นน้องตัวนี้เลยนะคะ เป็นเหมือนกบ นี่นะลายเส้น ก็ตำหนิจะเป็นรอยแตกๆนะคะ นิดๆหน่อยๆนะก็เพื่อความรวดเร็วนะคะ เดี๋ยวเราจะไล่บันให้รัวๆเลย แล้วก็บันนะคะ ชิ้นต่อมาจะเป็นคริสต์มาสนะคะ นี่เลย อันนี้ไม่มีตำหนินะคะ สภาพมือหนึ่งเลยอะ่ะ ไม่มีตำหนินะคะ นี่ใหม่มาก สีสวยมากเลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ เป็นสีชมพูนะ อันนี้ก็ไม่มีตำหนิเหมือนกัน นี่นะคะ สีสวยมาก แล้วก็ชิ้นต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็น บันแบบชมพูนะคะ ตำหนินะคะ จะเป็นรอยแตกๆ ทุกชิ้นก็คือสภาพดีมากๆเลยนะคะ บันอะ คือใครแบบ ชอบบันก็คือต้องตาม ก็อันนี้นะคะ บอเชนมันหลุดเดี๋ยวเราจะไปต่อให้อีกทีหนึ่งนะ แล้วก็อันนี้เป็นบันชิ้นสุดท้ายนะคะ ด้านหน้าจะไม่มีตำหนินะ จะมีตำหนิตรงด้านหลังนะคะ ก็คือแบบเป็นรอยขีดทับลายเส้นนะทุกคน แต่เนื้อดีมาก เอาไปบีบเล่นนะคะ ชิ้นต่อมาน้องจะเป็น Baby Rose นะคะ ตัวนี้ตำหนิโหดนะ คือก้านมันหลุดอะทุกคน นี่แต่ว่าอันนี้แรมากนะคะ เราไม่ค่อยเห็นใครขายเลยอะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาไล่ราคาคาเฟ่ดีเอ็นนะคะ ที่ราคา 60 บาทให้ดูนะคะ ก็ตัวแรกจะเป็นไอติมนะ สภาพค่อนข้างใหม่เลยนะคะ แบบเท่าที่ดูคือไม่มีตำหนิแต่ว่ามันจะแบนนิดนึงนะคะ แบบนิดนึงจริงๆ ของครบนะคะ นี่เลยแพ็กเกจ original ด้วยนะ แล้วก็ ต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็น ขนมปังยาว ขนมปังแซนด์วิชใช่ไหม นี่นะคะทุกคน ก็ เท่าที่ดูก็คือไม่มีตำหนินะคะ ชิ้นต่อมาตัวนี้จะเป็นขนมปังเมลอนนะคะ ตำหนิไม่เยอะนะ แล้วก็ต่อมานะคะอันนี้จะเป็นโดนัท ตำหนิก็คือเป็นรอยแบบตรงนี้นะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็อันนี้นะคะต่อมา เป็นเค้กคาเฟ่นะคะ อันนี้คือน่ารักมากเลยทุกคน นี่ตำหนิก็จะเป็นรอยแบบลอกๆนะคะ ของครบนะ ต่อมานะคะนี่จะเป็นมาการองจิ๋วของคาเฟ่เดียนนะคะ นี่เลย มีแท็กเหมือนกัน2ชิ้นเลยนะคะ ก็เริ่มที่สีแรกนะคะ จะเป็นสีช็อก ตำหนิก็คือเป็นแบบรอยแตกบางๆนะคะ ไม่โหด แล้วก็อีกสีหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเขียว ก็มีแตกนิดๆหน่อยๆนะคะ ไม่โหดเลย สภาพดีมาก นี่นะ ชิ้นต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นขนมปังแบบ ขนมปังหนอน ขนมปังเกียวอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นของคาเฟ่ดีเอ็นนะคะ นี่ลายเส้น ตัวนี้แบบไม่มีแท็ก ไม่มีแพ็กเกจ ไม่มี ball chain ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะคะทุกคน มีแค่ตัวสกุชชี่นะ คือ slow มาก ต่อมานี้จะเป็นแยมโลนะคะ เป็นของคาเฟ่ดีเอ็นเหมือนกัน นี่ก็คือ ไม่มีแท็กนะคะ แต่ว่าอันนี้มี ball chain นะทุกคน นี่ ชิ้นต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นพีชของ iBloom นะ เป็นรุ่นเก่าเลยนะคะทุกคน แต่ว่าไม่เก่ามากขนาดนั้นนะ แต่ก็เก่าอยู่เด้อ ตำหนินะคะ เป็นตรงใบแล้วก็มีแบบ รอยแตกบางๆตรงตัวนิดนึงนะคะ นี่เลย ชิ้นต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็น soft serve ของชวานะคะ นี้ตำหนิ โหดแบบ โหด แบบโหดมากๆ โหดเกินคำบรรยาย เอาไปแบบบิดเล่นนะคะทุกคนตัวนี้ ไม่มีไอ้กระดาษห่อตรงนี้ด้วยนะ ของไม่ครบนะคะ ขอคนรับได้จริงๆนะ ชิ้นต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นสตรอเบอรี่ของคูนิมารุนะคะ ก็คือ ตัวนี้น้องอ่ะของไม่ครบนะ ก็จะมีเป็นแท็กนะคะ แท็กใหญ่ๆของน้องนี่แหละ นี่เป็นแท็กรุ่นเก่าด้วยนะ แล้วก็มีเป็นอะคริลิกแท็กนะคะ เป็นสตรอเบอรี่นะ ตัวนี้ไม่มี ball chain นะคะ ไม่มีแพ็กเกจ แล้วก็ไม่มีที่ห้อย ball chain ด้วย มันหลุดออกไปแล้ว ตำหนิโหดนะคะ แล้วก็มีตาปั๊มลิงด้วย ประมาณนี้นะ เอาไปแบบ มีไว้ในครอบครองอะไรแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นคาเฟ่ดีเอ็นอีกตัวหนึ่งนะคะ คือเราเพิ่งหาเจอเมื่อกี้นะ นี่เลยตำหนิแบบ ก็โหดนิดนึงนะคะ นี่นะ ตัวนี้คือเนื้อแบบดีมาก ต่อมานะคะจะเป็นมักกะลองหัวใจนะคะ เป็นของป๊อปปูล่านะ ตัวนี้ก็คือแบบ เนื้อน้องเหมือนเยลลี่มาก เนี่ยสัมผัสมันจะเป็นแบบ เหมือนเยลลี่อะทุกคน ตำหนิโหดนะคะ ชิ้นต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็น bun นะ เป็น bun ครัวซองนะคะ ตัวนี้น้องแบบไม่มีแท็กนะ ตำหนิเยอะนะคะแบบ นั่นแหละทุกคน ชิ้นต่อมาเป็นชิ้นที่เราแบบปลื้มมากๆนะคะ ก็คือ เป็นพูนิมารุจัมโบ้เบเกอรี่นะคะ นี่เลย ให้ดูสภาพกล่องก่อนนะ ก็คือไม่แย่นะทุกคนก็แค่ยับยับตามการขนส่ง ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ มีสติกเกอร์ครบด้วย เป็นสติกเกอร์ปี 2016 นะคะ ตำหนิน้องก็คือประมาณนี้นะ ก็เราคิดว่าไม่ได้โหดขนาดนั้นนะทุกคนเป็นสภาพที่พอรับได้ แล้วคือแบบชิ้นใหญ่มาก คือมันต้องมีอ่ะทุกคนจริงๆ คือต้องมี นี่เลยนะ จะถือยังไง ต่อมาตัวนี้จะเป็น Hello Kitty ไอติมนะคะ นี่ มีลายเส้นด้านหลังนะคะ เป็น ปี 2018 หรือ 16 นี่แหละทุกคน เราก็ดูไม่ค่อยชัดเหมือนกัน แต่ก็แอบแลอยู่นะตัวเนี้ย ชิ้นต่อมาตัวนี้จะเป็นไดโนเสาร์นะคะ เป็นของ iBoom นะ อันนี้สภาพ ก็ไม่มีตรงไหนขาดนะคะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นรอยแบบแตกๆนะ ประมาณนี้นะคะ นี่ เนื้อดีนิ่มสโลนะคะ ต่อมานี้จะเป็นน้อง กระรอกนะคะ กินน้ำแข็งใส ของป๊อปปูล่านะตำหนิก็จะมีตรงถ้วยน้ำแข็งใสนะคะ แล้วก็มีตรงคอนะ สภาพคือค่อนข้างใหม่นะคะ ชิ้นต่อมานี้เป็นขาไก่นะคะ ของอีลิกเลย ตัวนี้คือเป็นตำนานของอีลิกมากๆ ใครที่แบบเก็บสกุชชี่แต่รุ่นแรกๆจะรู้เลย แต่ว่ามันจะไม่ใช่สีนี้นะ จะเป็นสี original นี่นะคะ ตัวนี้ตำหนิไม่เยอะเลย นี่ น่ารักมาก slow มาก ชิ้นต่อมานะคะ นี้จะเป็นน้องส้มเน่านะทุกคน คือเน่ามาก อันนี้จะเป็นรุ่นใหม่นะคะ รุ่นแบบรุ่นล่าสุดเลย เน่าแบบเน่าจริงๆ เอาไปบีบเล่นนะคะ สัมผัสเหมือนดินน้ำมันอะ แล้วก็ชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นตัวนี้เลย มันคือตัวอะไรสักอย่างนี่แหละ เราจำชื่อไม่ได้ แต่ว่าแรมากๆเลยนะทุกคน อันนี้จะเป็นลายเส้นนะคะ จะมีทั้งตัวนะคะ เป็นแตกๆ แล้วก็อันนี้แท็ก ต่อมานะคะจะเป็นน้องแฮมสเตอร์ตัวนี้คือตัวใหญ่มากทุกคน ใครชอบสกุชี่ใหญ่ๆอ่ะแนะนำ แล้วคือแบบ ใหญ่มาก ใหญ่กว่ามืออีกนะ ตำหนิก็จะเป็นแตกตรงท้องนะคะ ตรงนี้ก็มีนิดนึงนะ ชิ้นใหญ่มาก ชิ้นต่อมาตัวนี้จะเป็นน้องหมาเชาเชานะคะ อันนี้คือ เป็นตัวที่สมบูรณ์ที่สุด ตั้งแต่ขายน้องหมาเชาเชามา ปกติน้องจะแบนๆไง แต่ว่าตัวนี้คือ อ้วนปุกมาก กลมดิกเลย ชิ้นใหญ่มากนะคะ ฮัลโหลมากทุกคน ตำหนิก็จะเป็นแบบนี้ตามร่องเลยนะคะ ต่อมานะคะนี้จะเป็นแบบมินินะคะ เป็น baby โพลีนะคะ เป็นกาเล็กซี่นะ นี่เลย ตำหนิแบบนี้นะคะ ชาโลมาก แพ็กเกจอันนี้ยังไม่ได้ตัดนะทุกคน ชิ้นต่อมานะคะนี้จะเป็นโตเกียวนะ เป็นของ Ginger Bell นะคะ Ginger Bell ทุกคน เบอร์แล้วอะ นี่ตัวนี้ไม่มีแพ็กเกจนะ เราใส่ถุงแบบถุงแก้วไปให้ ก็คือนี้จะเป็นถุงแก้วไซส์ใหญ่เลยนะ ไซส์ใหญ่สุดอะใส่พวกนี้ได้นะคะ ราคาใบละ1 บาทนะถุงแก้ว แอบ tie-in นิดนึง ชิ้นต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นชีสเค้กของ iBoom นะ ก็จะมีตำหนิแบบแตกๆตรงหน้านะคะ แล้วก็ จะมีแบบรอยแหว่งตรงนี้นิดนึงอะไม่รู้เห็นไหมเนี่ยทุกคนเห็นไหมอะมันขาดนะคะ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งนะ มันจะมี2จุดนะคะ ก็ประมาณนี้ ชิ้นต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นเบดดอนะคะ เป็นของ iBoom นะ อันนี้เป็นรุ่นใหม่นะคะ ตัวนี้ชื่อว่าเบอร์รี่นะทุกคน มันจะมีอีก2ตัวชื่อบาวกับชูก้า อันนี้ชื่อเบอร์รี่นะ คือน่ารักมาก ชิ้นต่อมาตัวนี้จะเป็นแตงโมนะคะ เป็นของชวานะ อันนี้คือแบบ ชิ้นนี้คือเราอยากได้มากๆ ตำหนิคือน้อย น้อยนิดนึงมั้ง มันก็เป็นแตกๆอะทุกคน แต่มันก็มองไม่ค่อยเห็นอะตรงสีแดงๆอะ นั่นแหละ ประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ถือว่าโหดนะ เนื้อดีด้วย ตัวนี้ต้องตาม ต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นมิชชับบี้นะ นี่เลย ต่อมานะคะนี้จะเป็นบันนี่คาเฟ่นะ เป็นแบบชานมไข่มุกนะคะ คือมันขนาดแบบเหมือนจริงมากเลยนะ มันแบบขนาดเท่าแก้วเลยอะทุกคน แก้วชาไข่มุกอะแบบใหญ่มาก ดูดิ ตรงนี้ก็ไม่เยอะนะคะทุกคน ประมาณนี้ โอ้อันนี้เนื้อดีมาก แล้วก็เป็นสีมุกด้วยนะ แล้วก็ต่อมานะคะนี้จะเป็น ไข่นะ เป็นของคิวตี้นะคะ นี่เห็นไหม ตำหนิแตกนิดนึงนะคะ ไม่มีแพ็กเกจนะ ชิ้นต่อมานี้จะเป็นตังแผ่นสนุปปี้นะคะ ตัวนี้ rare มากๆลายเส้นปี 2018 นะคะ แต่ว่าหาซื้อยากมากเลยนะตัวเนี้ย ไม่มีแพ็กเกจนะคะ ชิ้นต่อมานะคะก็จะมีเป็นแก้วนะคะ เป็นของเปโกะนะทุกคน อันนี้คือ น่ารักมากๆ นี่ตำหนิ แบบนี้เลยนะคะ ลายเส้นปี 2018 นะ ชิ้นต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นคาเฟ่ดีเอ็นนะ เป็นเค้กแบบนี้เลย นี่นะคะ ตำหนิก็ประมาณนี้นะ คือตัวนี้น้องอยู่มาหลายคลิปมากเลยอะทุกคน ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับสินค้าล็อตนี้นะ ใครที่สนใจสินค้าชิ้นไหนก็คือแคปภาพเข้ามาสั่งในไลน์ได้เลยนะคะ หรือว่าอยากจะสอบถามก่อนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ สอบถามได้ในไลน์เลยนะ ID ไลน์เราจะทิ้งไว้ให้ตรงชื่อคลิปนะคะ ของมีประมาณนี้เลย มีของแถมให้แน่นๆทุกออเดอร์เลยนะคะ